สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ วันนี้มาที่สถานีพญาไทนะครับ แอร์พอร์ตเรลลิงก์ วันที่มาเดินตอนนี้บ่ายสามนะครับ แทบจะไร้ผู้คน คนใช้บริการน้อย อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาเลิกงานครับ นี่รางรถไฟ รถไฟธรรมดา แต่ว่าช่วงนี้ก็คือเอกชนเขาเริ่มมาดูแลบริหาร นั่นก็คือเขาเร่งทำทุกอย่างครับเนี่ยข้างล่างทำอะไรก็รวดเร็วมีการกั้นไม้กั้นสิ่งของเจาะทุบ ที่สถานีพญาไทของ แอร์พอร์ตลิงก์ หรือว่า แอร์พอร์ตเรลลิงก์ เร่งก่อสร้างกันเต็มสูบครับ คลิปนี้ถ่ายไว้เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาเดินดูเขาทำกันครับ เร่งกันซ่อมทำถนนกันเต็มที่ดูฮะ นี่คือเอกชนเริ่มเข้ามาทำแล้ว หลังจากส่งมอบ เอ็ม โอ ยู กันนะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ พาเดินชมรอบๆใกล้ๆ สั้นๆ หนึ่งนาทีนิดๆ นี่เดินข้ามทางรถไฟมาครับ เราจะเห็นไรเดอร์ จอดมอเตอร์ไซค์ขวางทางรถไฟเลยนะครับ อย่าทำนะครับ อย่างนี้ <laughs> รถไฟมาต้องวิ่งกันจุกวันนี้มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ